ไหนเจอโจรหรือยังจับไม่ได้แล้วจับไม่ได้เหรอจับไม่ได้จับไม่ได้จับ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 ให้คุกจับตัวโอโหรถตำรวจขับซิ่งเลยนะได้ตามโจนเหรอครับใช่จับจะจับกันแ้วตัวข้าขวีคนทั้ง มาไม่น,มนี่สถานี<ะ>ตำรวจตรงนี้ได้ขังคุกนี่เอโดนขังคุกแล้วขังคุกโดนขงัโนขงโอง้จะไปเทียนถอยถอย

ไม่นี่กระติกกะเอ้าไม่เล่นแล้วอ่ะไม่ต้องเล่นทำไมไม่เล่นล่เกทั่วโอเวอ้ก no> ็ยิงไม่ทันแล้วมันยิงไม่ทันไงเพราะว่าโจนมาเร็วเกินเร็วเกินเอ้าโจนหาเฉยเลยอยู่ข Cukup. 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 Cukup.